สวัสดีนะครับ ครูพิทายนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอร์สเรียน Complete TOEIC ครับ คอร์สเรียนนี้จะเป็นคอร์สเรียนเพื่อเตรียมตัวสอบ TOEIC ตั้งแต่พื้นฐานนะไปจนถึงสามารถทำข้อสอบจริงและได้คะแนนตามที่เราต้องการและคาดหวังไว้นะครับครูพิทายนะจากสถาบันภาษาเพื่อการสอบตรงธรรมศาสตร์และจุฬา TOPIC Academy ร่วมมือกันกับเครือข่ายระบบการเรียนออนไลน์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในปัจจุบันตอนนี้นะฮะ boostup.in.th ครับ แนะนำตัวก่อนเบื้องต้นนะฮะครูวิทัยนะครับปัจจุบันก็สอนอยู่ที่สถาบันภาษาเพื่อการสอบตรงธรรมศาสตร์และจุฬา TOPIC Academy นะครับอยู่ชั้น 18 อาคารวิกฤตศูนย์หนังสือจุฬาที่สยามสแควร์นะครับในกรณีถ้าสมมติเรียนแล้วมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามหรือพูดคุยเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะติดต่อแล้วก็อาจจะดูรายละเอียดนะฮะเพิ่มเติมในส่วนของคอร์สเรียนหรือรายละเอียดในการเตรียมตัวเผื่อในกรณีการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพิ่มเติมได้นะครับผ่าน 0872156357 หรือ www.2btopic.com หรือในระบบการเรียนออนไลน์ www.topiceasy.net หรือสามารถที่จะเรียน TOEIC ออนไลน์ผ่าน www.boostup.in.th เช่นกันนะครับรวมไปถึงขออนุญาตฝาก Facebook สักนิดหนึ่งนะครับ www.facebook.com/topic2u ในส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปพูดคุยและสอบถามรายละเอียดในการเรียนหรือว่าในการสอบถามคอร์สเรียนนะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถาม ให้ทุกคนเนี่ยไขความลับไขความสงสัยต่างๆเนี่ยได้อย่างกระจ่างเลย หรือกรณีมีข้อสงสัยหรืออยากจะพูดคุยกับครูวิทายนะครับสามารถที่จะ เข้ามาพูดคุยกันได้ผ่าน www.facebook.com/thaitopic นะครับ tyme.topic นะฮะหรือเข้ามาพูดคุยผ่านInstagram หรือ Twitter ของครูพิทายได้โดยตรงนะครับที่ Thai Topic นั่นเองนะครับแนะนำตัวกันแล้วเบื้องต้นครูพิทายเองเนี่ยจริงๆสอนในส่วนของ TOEIC มาค่อนข้างยาวนานแล้วนะครับทั้งในระบบการเรียนที่เป็นรอบสดในระบบการเรียนส่วนตัวกับคอมพิวเตอร์ที่สถาบันแล้วก็ระบบการเรียนออนไลน์รวมจะถึงยังออกไปพบปะกับผู้คนนะฮะใน บริษัทชั้นนำต่างๆนะครับที่ได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย TOEIC มันค่อนข้างที่จะใช้งานค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งน้องๆนิสิตนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบนะครับหรือกลุ่มบุคคลที่อาจจะต้องการสมัครงานใหม่หรือหลายๆคนที่อาจจะต้องการ อัพเงินเดือนเพิ่มเติมหรืออัพตำแหน่งใหม่เพิ่มเติมก็จำเป็นที่จะต้องใช้ผลคะแนน TOEIC ตรงนี้นะครับ แนะนำสักนิดนึงก่อนว่าแล้วจริงๆ TOEIC มันคืออะไรนะครับตรงนี้ที่เราเห็นนะครับมันคือลักษณะโลโก้ของรูปแบบการสอบ TOEIC นะครับ TOEIC เนี่ยนะ มันเป็นอย่างในสไลด์เลยเขาบอกว่า Universal Test Aiming for Business English Assessment นะครับก็คือเป็น Universal Test Universal Test มันหมายถึงการทดสอบ Test คือการทดสอบที่เป็น Universal ก็คือที่เป็นสากลนะครับ Aiming for ที่มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรฮะ Business English Assessment เวลาเราแปลเห็นไหมครับ เราก็จะเริ่มแปลจากข้างหลังมาก่อน assessment คือการประเมินนะ การประเมินภาษาอังกฤษในเชิง business หรือในเชิงธุรกิจนั่นเองนะครับ Developed by Educational Testing Service นะครับ ก็คือมันถูกพัฒนามาโดยองค์กรที่ชื่อว่า ETS ถ้าเกิดใครหลายคนเคยได้ยินการสอบแบบ TOEFL หรือ GRE อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง GRE TOEFL แล้วก็ TOEIC เนี่ย หน่วยงานที่จัดสอบเนี่ยคือหน่วยงานเดียวกันก็คือ ETS นั่นเอง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีสำนักงานใหญ่หรือว่าเริ่มก่อตั้งเนี่ยนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะมันบอกอะไรเรา มันหมายความว่าภาษาอังกฤษในการสอบส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น TOEIC TOEFL นะครับก็มักจะเป็นลักษณะของ American English เพราะปกติในโลกเราเนี่ยเราจะมีลักษณะของภาษาอังกฤษเป็นแบบ 2 แบบใหญ่ๆ ก็คือเป็นแบบ American English แล้วก็ British English นะครับ ในปัจจุบันในเมืองไทยของเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้นชินกับการใช้ American English มากขึ้นทั้งน้องๆที่อยู่ในระดับโรงเรียนประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากว่าครูฝรั่งในปัจจุบันเนี่ยของเราเริ่มเป็นอเมริกันมากขึ้นจะต่างจากสมัยก่อนที่ สักประมาณถ้าคนสักอายุ 30 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุ้นชินกับ British English มากกว่า แต่ว่า สักอายุ20 กว่าๆลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะเริ่มคุ้นชินกับความเป็นอเมริกันมากขึ้น แต่ by the way มันก็ไม่ได้แตกต่างกันถึงขั้นว่าแบบโอ้โหต่างกันไปเลย แต่มันก็จะมีแบบยิบย่อยเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าถ้าใครก็ตามที่จะสอบ TOEIC ไม่ต้องตกใจ เพราะว่า ในส่วนของ TOEIC เองเนี่ยมันเป็นอย่างที่บอกไปคือเขา aiming เพื่อเป็น business use นะครับก็คือเหมือนแบบการใช้ในเชิง business การใช้ในการสื่อสาร communication กันในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเนี่ยในเชิงศัพท์ที่เป็น academic มันจะไม่ได้แบบไม่ได้ออกเยอะเวอร์วังขนาดนั้นนะครับก็ค่อยๆ ปรับค่อยๆเรียนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าใจและสามารถทำข้อสอบได้มากขึ้นนะครับTOEIC จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ 2 ประเภทใหญ่ ๆ นะครับ ประเภทแรกเลยก็คือ TOEIC Listening and Reading Test ซึ่งก็คือในคอร์สนี้ที่เราจะเตรียมกัน แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ที่เวลาเราพูดถึงว่าไปสอบ TOEIC ไปสอบ TOEIC มันก็คือ TOEIC ใน part ของ listening and reading test นะก็คือมันจะวัดเราใน2 skill skill reading แล้วก็ skill listening นั่นเองนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่า TOEIC Speaking and Writing Test ถามว่าในประเทศไทยเราเปิดสอบไหมมีนะเปิดสอบเช่นกันแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราจะต้องไปติดต่อว่าโอเค รอบสอบมันจะมีวันไหนอะไรยังไงมีสอบตอนไหนบ้างอะไรเงี้ยเป็นกรณีพิเศษนะครับ มันจะไม่ค่อย universal หมายถึงว่าจะบอกว่าไม่ universal ก็ไม่เชิง มันจะไม่แพร่หลายหรือเข้าใจหรือเป็นที่รู้จักกันมากนัก แล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ request ตัวคะแนนใน part speaking and writing ตรงนี้มากนัก แต่ส่วนใหญ่ที่เขาจะพูดถึงว่าต้องการคะแนน TOEIC เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ เราก็จะรู้ไปเลยว่า อ๋อ มันคือ listening and reading test นะครับ ซึ่งการสอบ TOEIC ในเมืองไทยของเราปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็จะจัดสอบอยู่ 2 ที่เนาะศูนย์สอบที่กรุงเทพนะครับ ตรงตึก BB ตรงอโศกนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่เชียงใหม่นะครับ สามารถที่จะโทรไปจองได้เลยนะครับ ไม่แนะนำให้ walk in เพราะว่า บางที walk in ไปแล้วไม่มีที่นั่งเราก็จะไปสอบไม่ได้ คือในกรณีที่บางที walk in แล้วประสบความสำเร็จ คือบางคนโทรไปจองไว้แล้ว แล้วก็เหมือนแบบไม่ได้ไปสอบจริง หรือว่าแบบมีการ cancel กระทันหันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับโอเค มันมีที่ว่างแล้วก็เข้าสอบ แต่ว่าไม่แนะนำเลยไม่แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยตัวของศูนย์สอบ TOEIC เองก็ไม่อนุญาตให้เหมือนแบบอีเมลไปจองแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโทรศัพท์ แต่ว่าก็เข้าใจว่าโทรศัพท์มันก็บางทีมันอาจจะยากนิดหนึ่ง บางช่วงที่แบบคนสอบเยอะๆ ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับอ่ะโอเค เขาบอกต่อว่า TOEIC scores might rely on the efficiency of testers นะครับ TOEIC scores คะแนน TOEIC might rely on นะ มันก็จะขึ้นอยู่กับ rely on ขึ้นอยู่กับเลยเอ่ย the efficiency of testers ศักยภาพขีดความสามารถ not efficiency นะครับ ขีดความสามารถของ testers ก็คือผู้เข้าสอบนั่นเองนะ TOEIC starts from 10 to 990 ก็คือคะแนน TOEIC มันจะมีตั้งแต่ 10 จนถึง 990 นั่นเอง แสดงว่าคะแนนเต็มของมันเนี่ยอยู่ที่ 990 นะหวังว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะฮะเรียนในคอร์สนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะทำได้ 990 เลยนะฮะทีนี้เรามาดูกันซิว่าแล้วรายละเอียดปลีกย่อยอย่างอื่นมันยังไงบ้างนะครับ เรามาดูโครงสร้างของข้อสอบ TOEIC กันสักนิดหนึ่งนะครับ ข้อสอบ TOEIC เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 7 part นะมีทั้งหมด 7 part เป็น listening ก่อน คือเราจะเริ่มต้นสอบที่ listening ก่อน 4 part แรกนะครับ part 1 2 3 4 นะฮะก็จะเป็น listening ก่อน หลังจากนั้น 5 6 7 ก็อีก 3 part ที่เหลือก็จะเป็น reading นะครับ ทีนี้ reading กับ listening เนี่ยนะครับจะมีจำนวนข้อสอบที่เท่ากัน ก็คืออย่างละ 100 ข้อ listening 100 ข้อ reading 100 ข้อ listening ใช้เวลาในการทำข้อสอบทั้งหมดเนี่ย 75 นาทีนะครับ แล้วก็ reading จะใช้เวลาในการเข้าสอบทั้งหมดเนี่ย 45 นาทีนะครับ อ่ะโอเคนะครับในสไลด์ผิดพลาดนิดนึงมันจะต้องสลับกันนะครับทุกคนไอตัวนี้เนี่ย listening จะเป็น 45 นาทีนะครับ ส่วน reading เนี่ยนะครับจะเป็น 75 นาทีนะต้องขออภัยนะครับ listening จะเป็น45 นาที แล้วก็ reading จะเป็น 75 นาทีนะครับ 100 ข้อรวมกันปุ๊บ 45 บวกกับ 75 นะครับ ก็จะเป็น 120 นาทีหรือ 2 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ทีนี้ในการวางแผนในการทำข้อสอบเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูเลยว่าหลายคนถนัด listening หลายคนถนัด reading ต้องประเมินตัวเองดูก่อนว่าเราถนัดอันไหนไม่ถนัดอันไหน ถ้าเวลาน้อยบอกแบบนี้ ถ้าเวลาน้อยให้เตรียมที่เราถนัดมากที่สุด เนื่องจากว่าคะแนนมันจะครึ่งครึ่งเลยนะเพราะว่ามันคะแนนเต็มอยู่ 409โทษทีฮะคะแนนเต็มมันอยู่ที่ 990 เพราะฉะนั้นคะแนนครึ่งหนึ่งของมันก็คือ 495 ดังนั้น 495 เนี่ยมัน reading ก็ 495 listening ก็ 495 ดังนั้นถ้าเรามีเวลาจำกัดมากๆ เช่นแบบ มีเวลา week เดียว มีเวลา2 week พิจารณาตัวเองก่อนว่าเราถนัด reading หรือเราถนัด listening แล้วเราก็เจาะไปตรงนั้นตามที่เราถนัดก่อน แต่ถ้าเรามีเวลามากกว่านั้น 1 เดือน 2 เดือน เราก็ควรที่จะเตรียมให้ได้ดีทั้งตัวของ listening แล้วก็ reading ทีนี้ใน 2 แบบนี้เนี่ยครูพิทายจะค่อยๆ พยายามสอนถึงเทคนิคในการทำข้อสอบ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันด้วยเพิ่มเติม เพราะว่าอยากให้จริง ๆ แล้วเนี่ยสไตล์การสอนของครูพิทายคืออยากให้เราสามารถเรียนภาษาอังกฤษไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ใช่แค่แบบเรียนไปแล้วไปสอบแล้วก็จบแล้วก็ลืมหายไปแค่นั้นไม่เอานะครับ อยากให้เราเหมือนกับแบบเรียนภาษาอังกฤษเพื่อนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราเปลี่ยน perspective แบบนี้ได้เรียนภาษาเพื่อเอาไปใช้นะส่วนการทำข้อสอบได้มันเป็นผลพลอยได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไป TOEIC มันคือการเรียนแบบในเชิงของ English communication คือการพูดคุยการเขียนอีเมล การอ่านป้ายประกาศการอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือมันเป็นสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันครับ ดังนั้นอย่ากลัวภาษามากจนเกินไปนะครับตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็เหมือนแบบฝึกฝนอยู่กับมันด้วยภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ฝึกฝนอยู่โดยตลอด เหมือนเราใช้ภาษาไทยอะครับครูวิทยาชอบพูดถึงในลักษณะแบบบางคนเนี่ย มักจะบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ครูวิทยามักจะถามคำถามเดียวเลยคือ คุณได้เกรดภาษาไทยกับเกรดภาษาอังกฤษต่างกันไหมในสมัยเรียน ถ้าคุณได้เกรดภาษาไทยกับเกรดภาษาอังกฤษไม่ได้ต่างกันมากทำไมเราถึงพูดภาษาไทยได้รู้เรื่องทุกวันนี้ทำไมเราถึงไปโรงพยาบาลไปติดต่อราชการไปติดต่องานเขียนอีเมลหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นภาษาไทยรู้เรื่องหรือแม้แต่ฟังครูพิทายตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วเรารู้เรื่อง เพราะอะไรเอ่ยเพราะเราใช้ทุกวันครับตื่นเช้ามาเราก็ใช้ภาษาไทยในการสื่อสารตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดไปใน Facebook เล่น Instagram อ่าน Twitter หรืออะไรก็แล้วแต่เราใช้ภาษาไทยตลอด ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่เห็นจำเป็นว่าเฮ้ย เราจะไม่เก่งภาษาไทยนึกภาพออกปะ แต่ว่าในการทำข้อสอบเนี่ยนะครับถ้าเราคุ้นชินภาษาอังกฤษนะครับเหมือนแบบฟังบ่อยๆ พยายามฝึกฟังเวลาฟังเพลงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ฟังให้มันผ่านหูไปเฉยก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบฟังเพลงแล้วก็โอเค ดูซิว่าไอที่เขาพูดมาเนี่ยที่เราร้องมาเนี่ยคำร้องเขาเนี่ยเราถอดคำออกมาได้ไหมอะไรไหมมันจะเริ่มคุ้นชินมากขึ้น และยิ่งปัจจุบันเนี่ยมันง่ายเลยเพราะว่าเวลาเราไปกดไลค์ในแฟนเพจสำนักข่าวต่างประเทศอะไรเงี้ยครับเขาก็มักจะขึ้นเป็นซับไตเติลนะครับข้างล่างให้ดูอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะแบบอ่านไปด้วยฟังไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยเราฝึกได้นะครับตรงนี้อยากจะฝากไว้ ส่วน reading ก็คือจริงๆ พยายามกดไลค์ ในข่าวสำนักข่าวทั่วไปก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็อ่านเหมือนแบบเช่นบางคนอยากลดความอ้วน อ่านจาก article ที่เป็นภาษาไทยก็ไปอ่านเป็นภาษาอังกฤษ คืออ่านเพื่อที่จะแบบอยากรู้ซิว่าเขาพูดว่ายังไงอะไรเงี้ยครับ มันจะพังทลายเหมือนแบบ เหมือนพังทลาย barrier ครับ ก็คือตัวของกรอบกำแพงที่เรายึดติดเอาไว้นั้นนะเอาออกไปแล้วท้ายที่สุดเราก็จะสามารถเหมือนว่าเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ย มันจะช่วยเราได้ แล้วเวลาเราคุ้นชินมากๆเนี่ยคะแนนมันจะแบบ come up โดยแบบโดยเราที่เขาเรียกว่าอะไร โดยที่เราแบบ เซอร์ไพรส์ตัวเองด้วยซ้ำนะอันนี้อยากจะฝากเอาไว้นะครับเป็นเทคนิคเบื้องต้นนะโอเค ทีนี้เรามาดูก่อนครับว่าแล้วในแต่ละส่วนเป็นยังไงบ้าง listening comprehension 100 ข้อ 495 คะแนน แล้วก็ 45 นาทีอย่างที่บอกไปนะครับก็คืออย่างนี้ในส่วนของ listening มันมี 4 part ใช่ป่ะอย่างที่บอกไปหรือที่คุยกันตั้งแต่แรกก็คือมันจะมี part แรกเป็น photograph photograph เนี่ยนะฮะแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 10 ข้อ 10 ภาพนะฮะแต่ว่าหลังๆตั้งแต่ช่วงปี 2019 แต่ถ้าเป็นเมืองไทยเอางี้เมืองไทยตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนนะเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นไปนะครับเพราะว่า TOEIC เพิ่งจะเปลี่ยนระบบการสอบมาเป็นแบบรูปล่าสุดเราเรียกว่า redesign ใหม่นะครับ photograph นะที่เป็นรูปภาพจะมีอยู่ 6 ข้อนะครับquestion response มี 25 ข้อนะครับส่วนในแต่ละรูปแบบเนี่ยเดี๋ยวคุณพิทาจะอธิบายอีกทีนะครับว่าโดยภาพรวมเป็นยังไง part 3จะเป็น conversations ง่ายๆเลยก็คือให้เราฟังคนคุยกันอาจจะ 2 คน แต่เดี๋ยวนี้มี advanced มากขึ้นอาจจะมี 3 คน แต่ว่าไม่ทุกชุดที่มี 3 คน โดยมากยังเป็น 2 คนอยู่นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย 13 ชุดบทสนทนาหนึ่งชุดจะมี 3 ข้อเป็น 13 ชุดคูณ 3 ก็จะ 39 ข้อ สังเกตเห็นไหมครับว่าตั้ง 13 ชุดบทสนทนาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบ short conversation นะครับ มีคุยแบบ short dialogue เนาะคุยกันโต้ตอบกันไม่กี่ประโยคนะ อาจจะแบบสัก 2-3 exchange อะไรเงี้ย ก็คือเหมือนกับแบบพูด พูดมาพูดไปตอบมา พูดไปตอบมา พูดไปตอบมาสักประมาณแบบ 5-6 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็ตอบคำถาม จากนั้นก็จะเป็นในลักษณะของโทษทีนะฮะจากนั้นก็จะกลับแล้วก็จะสอบใน part ที่ 4 ก็คือเป็น part short talks short talk ก็คือจะเหมือนแบบเป็นคนพูดคนเดียวแล้วทีนี้พูดเรื่องต่างๆ อาจจะแสดงความเห็นหรืออาจจะเป็นประกาศจากห้างสรรพสินค้า อาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 10 talk นะเวลาเราไปฟังเสียงตามสายในห้าง หรือเวลาเขาเป็นคำโฆษณาแบบเวลาเราดูทีวีโฆษณาในโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเวลาก็จะประมาณนะสั้นๆนะบางอันไม่ถึงนาที บางอันก็นาทีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ยาวมากคำศัพท์ก็จะเป็นแบบ general ทั่วไป ก็จะมีอยู่ 10 ชุดชุดละ 3 ข้อนะครับก็รวมกันประมาณ 30 ข้อเช่นกันนะครับถัดมาถ้าเป็น part reading comprehension reading comprehension นะครับก็จะมี3 part นะ 5 6 7 นั่นเอง part 5เนี่ย incomplete sentences อันนี้เนี่ยหลายๆ คนอาจจะคุ้นชินเพราะว่าเราได้เจอกันบ่อยๆนะครับ incomplete sentences มันคือ grammar ชัดๆนะฮะมันคือการวัด grammar แต่ว่ามันเอางี้แบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนหนึ่งเป็น grammar ที่วัด grammar อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นวัด vocabulary ก็คือการใช้คำศัพท์ที่เหมาะสมตามถูกต้องตาม context นะครับไอ้สองส่วนนี้เนี่ยมันจะยำรวมกันอยู่ทั้งหมด 30 ข้อนะครับก็อันนี้อาจจะต้องฝึกฝนนิดนึง แต่จริงๆ จะบอกว่าการฝึก part grammar แล้วก็ในส่วนของ vocab เนี่ยนะครับมันออกไม่ได้ต่างจากเดิมมากนักในแต่ละปี ซึ่งในคลาสนี้เนี่ยครูวิทัยให้trick ที่จะแบบจัดเต็มเต็มที่แน่ๆนะครับซึ่งถ้าเราทำเข้าใจตั้งแต่ใน part ที่ 5 part ที่ 6 ก็จะลักษณะคล้ายกันเพียงแต่ว่า part ที่ 6 เนี่ยเป็น text completion ก็คือเขาจะให้เป็น ให้เป็น passage มาเป็นบทความยาวมาอาจจะเป็น notice ก็คือเป็นแบบเป็นป้ายประกาศ หรืออาจจะเป็น letter ก็คือเป็นจดหมายอะไรเงี้ยแต่โดยมากเท่าที่เห็นก็จะเป็นจดหมาย เราก็อาจจะมีเว้นว่างให้เติมคำอะไรลงไป แต่ว่าในช่วงปี 2020 เป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีความ advance จากเดิมก็คือ มันอาจจะแบบหายไปเป็นประโยคเลย แล้วให้ดูซิว่าเราจะเอาประโยคไหนเติมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ว่าดูโดยรวมมันจะมี trick มันจะมีเทคนิคการทำอ่ะไม่ได้ยากมากนะ ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ได้แบบโอ้โห ยากเหมือนแบบ TOEFL IELTS ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ก็จะประมาณ 4 text นะครับ text แล้วประมาณ 4 ข้อก็4คูณ4ประมาณ 16 ข้อนะครับ ส่วน part สุดท้ายเป็น reading comprehension นะครับ ถ้าใครหลายคนอาจจะคุ้นชินกับ reading comprehension ที่เวลาสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างกรณีแบบ สอบ TU-GET CU-TEP IELTS TOEFL อะไรอย่างเงี้ยแบบยาวๆเป็นพืชเป็นพืชอันนั้นเนี่ยลืมไปก่อน เพราะว่า reading comprehension ของ TOEIC ไม่ได้แบบไม่ได้ยาวขนาดนั้น บางทีอาจจะเป็นป้ายประกาศ บางทีอาจจะเป็นการเขียนอีเมล บางทีอาจจะเป็นแชทอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็จะอ่านอ่านประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำข้อสอบ ทีนี้มันจะมีแบบ single passage single passage ก็คือเห็นอันเดียว ป้ายประกาศอันเดียวหรือรูปแบบ passage บทความอันเดียว แล้วก็ตอบนะคำถามใน choice อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น double passage หรือ triple passage สมัยก่อนมีแค่ double ก็คือมีเป็น passage คู่กันแล้ว เขาก็จะเป็นคำถามมาให้เชื่อมโยงคำถามระหว่างกันนะครับ ระหว่าง 2 passage อันนี้ แต่ว่าตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นไปเช่นกันเราเพิ่ม advanced ขึ้นมากลายเป็น triple passage triple passage ก็คือเหมือนกับแบบมี 3 passage นะครับจาก 2 ก็เพิ่มมาเป็น 3 แต่แบบ 2 ก็ยังมีอยู่แบบ 3 ก็มีอยู่นะก็คือแบบเพิ่มขึ้นมานะครับผสมกัน แล้วก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับทั้งหมดทั้งมวล เช่น อันนึงอาจจะเป็นอีเมลนะครับ อีกอันนึงอาจจะเป็นอีเมลตอบกลับ อีกอันนึงจะเป็นตารางเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะถามความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องสอดคล้องกันนะครับ ถ้าฝึกทำแล้วก็ได้ลองดูเทคนิคแปลอย่างถูกต้อง เราก็จะทำภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำในคอร์สในข้อสอบของ TOEIC ได้ง่ายขึ้น ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าสำหรับคลาสเรียน TOEIC ของครูพิทายเองเนี่ยนะฮะ เรียกจัดแน่นจัดเต็มในส่วนของการวิเคราะห์เลยว่าลักษณะคำถามมีอะไรบ้างในแต่ละ part ทั้ง listening ทั้ง reading ใน 7 part เลยเจาะลึกในแต่ละ part แต่ละ part เลยนะครับ ว่าโอเค ตัว question type เป็นยังไง รูปแบบข้อสอบเป็นยังไง เราต้องรู้อะไรบ้าง คือเหมือนเวลาเราจะไปออกรบเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าสนามรบของเราเนี่ยเขาต้องการอะไรจากเรา ถ้าเรารู้เสร็จปุ๊บเราก็จะเตรียมตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่เตรียมสเปะสปะมัวแต่ทำโจทย์อย่างเดียวโดยที่เฮ้ยไม่รู้เลยเหมือนเวลาเราแบบมัวแต่ชกมวยอย่างเดียว แต่เราไม่รู้เลยว่าคู่แข่งเป็นใครสนามมวยเป็นยังไงอากาศเป็นยังไง มันก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้นึกภาพไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแบบโอ้ยเก่งอยู่แล้วฝึก skill ทักษะของเราอยู่แล้ว แล้วเรารู้ด้วยว่าข้อสอบต้องการอะไรจากเรา แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอะไรยังไงฝึกตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนมาปัจจุบันเขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันเหมือนเราขับรถนะครับ ใครๆก็ขับเป็นถูกต้องไหมแต่รถกระบะ รถเก๋ง รถ10ล้ออะไรเงี้ยมันก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยข้อสอบที่เราจะไปสอบอะมันเปลี่ยนไปยังไง รูปแบบยังไงตอนไหนปีไหน โครงสร้างเป็นยังไงนะครับ และรอบที่เรากำลังได้นั่งเรียนกันทุกวันณตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของล่าสุดแล้วจริงๆ ตั้งแต่ปี 2020 onward ก็คือ 2020 เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วางแผนและออกแบบมานะครับ รวมถึงค่อยๆ ฝึกทำตั้งแต่แบบอย่างง่ายไปจนถึงในลักษณะของการทำข้อสอบ TOEIC จริง เพราะฉะนั้นในคอร์สของ Complete TOEIC จะตอบโจทย์แล้วก็ จะค่อยๆให้ความสำคัญกับการพัฒนาตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงในระดับที่ทำข้อสอบได้จริงนะครับ อันนี้ บอกถึงโครงสร้างของคอร์สเรียนไว้ก่อนคร่าวๆนะครับ ทีนี้ target ของ TOEIC ของเราอย่างที่บอกไปคือมันคะแนนเต็ม 990 ถามว่าเราควรจะได้เท่าไหร่ ถามว่าเราควรจะได้เท่าไหร่ คืออย่างนี้ครับนะ มีคำถามเยอะมาก เขาถามว่า มันมีแค่ 200 ข้อทำไมคะแนนเต็มเป็น 990 ล่ะนะครับ คืออย่างนี้ครับ การทำข้อสอบ 200 ข้อเนี่ยถือว่าเป็นคะแนนดิบ จากนั้นเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนแบบ เป็น score table อะครับ ก็คือเป็นตารางที่จะเป็นการเทียบคะแนนว่าตอบกี่ข้อแล้วได้คะแนนเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ซึ่งในแต่ละรอบมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนการสอบในรอบนั้นด้วย เป็น rank เป็น percentile เป็นนู่นนี่มันจะไม่เท่ากันในแต่ละรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บางคนเนี่ยทำได้เพิ่มอีกข้อเดียวเนี่ยคะแนนก็ up ขึ้นไปเป็น 10 20 ก็มี บางคนผิดแค่ข้อเดียวอาจจะต่ำลงไปอีก 30 คะแนนก็เป็นไปได้ บางคนใน 100 ข้อบางทีอาจจะผิดสัก 5 ข้อ 6 ข้อก็ยังมีโอกาสได้ 495 เต็มก็มีอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือ 1 มันแล้วแต่รอบที่เราเข้าไปสอบด้วยนะครับ ก็คือถามว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ไม่มีมาตรฐานเหรอไม่ใช่ครับ คือเขาต้องดูรอบสอบวันนั้นดูผลคะแนนดู คือมันดูหลาย ๆ อย่างนะครับ มันไม่ได้ดูแค่เหมือนแบบทำได้หรือไม่ได้อย่างเดียวนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเราทำข้อสอบได้แบบ complete ถ้าเราถูกหมด สมมุติว่าใน 100 ข้อเราทำได้สักเหมือนแบบ 97 98อย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะได้เต็มมันก็สูงอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลตรงนั้นนะครับ แต่ว่าตามตารางคะแนนมันก็จะประมาณเอานะครับ เทียบจากคะแนนดิบไปเป็นคะแนนเต็ม 990 เนี่ยก็จะประมาณเอานะฮะเนื่องจากว่าในแต่ละรอบมันต้องแม้แต่ ETS เขาก็ไม่รู้เพราะว่ามันต้องมาจากผลคะแนนทั้งหมดที่เราสอบในรอบเดียวกันนั้นนะครับ อีกทีหนึ่งแล้วเอามาเรียงนะครับนู่นนี่นี่นั่นนะครับ แต่คะแนนเต็มมันคือ 990 และเวลาเราจะไปสมัครงาน ส่วนมากเนี่ย เขาก็จะต้องการอยู่ที่ประมาณแบบ 500 up 550 up หรือ 600 นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นโดยมากจะเหมือนแบบอยากได้ประมาณสัก 600 แต่ว่าเนื่องจากว่าแต่ละบริษัทมันก็จะมี policy ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่า point ที่เราต้องการหรือสกอร์ที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าใจครูพิทายเนี่ยอยากให้แบบเรียนกับครูพิทายแล้วเนี่ยอยากให้ได้เกิน 750 หรือเผลอๆเกิน7เกิน 800 ไปเลยมันก็จะแบบยิ่งเยี่ยมไปเลย บางคนแบบอยากจะขยับขั้นไปเป็นผู้จัดการคือตำแหน่งที่สูงขึ้นอะไรขึ้นแล้วแบบแต่ TOEIC มันตันนะนึกภาพออกไหมคือคะแนนไม่ถึงสักทีอะไรเงี้ยมันเป็นการพลาดโอกาสที่แบบอย่างไม่ควรจะเป็นแต่ว่าถ้าคะแนนเราสูงตั้งแต่แรกมันก็โอกาสมันก็มากขึ้นเราก็อาจจะสบายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยTOEIC เขาเรียกว่าเป็น target score อะไรเนี่ย score target เนี่ยนะฮะก็ขอให้เกิน 750ละกัน <laughs> นะขอให้เกิน 750ละกันนะครับ trick ตรงไหนที่ยังจำไม่ได้ trick ตรงไหนที่ยังแบบงงๆ สามารถที่จะย้อนกลับไปแล้วก็เปิดดูใหม่อีกรอบแล้วทบทวนใหม่อีกรอบแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับมันทำข้อสอบผิดไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องมานั่ง blame ตัวเองว่าฉันไม่ได้ไม่โอเคนู่นนี่ไม่เอานะครับเพราะไม่มีประโยชน์ใดๆให้ลุกขึ้นมาใหม่แล้วไปดูซิว่าที่เราไม่เข้าใจคืออะไรแล้วบุกไปฝ่าตะลุยตรงนั้นถ้าเราไปแก้ไขตรงนั้นได้แล้วเราเข้าใจมันจะจำไปตลอดครับแล้วเราจะทำได้ เป็นอย่างดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย score target อยู่ที่ เกิน 750 ละกันนะเพื่อที่จะแบบเวลาไปยื่นที่ไหนเนี่ยสบายไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่าเขาจะต้องการขั้นต่ำเท่าไหร่เพราะว่า 750 นี้เกินขั้นต่ำของ ทุกบริษัทแน่ๆนะรวมไปถึงบางมหาวิทยาลัยที่เขาต้องการคะแนนแบบ TOEIC ด้วยอะไรเงี้ยก็ 750 เกินแน่ๆนะครับอันนี้เป็น score target เนาะนะครับอ่ะโอเคในส่วนของการinterview ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราลองไปเจาะลึกในแต่ละส่วนอีกทีหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าในแต่ละ part ในหนังสือพวกเราก็จะเห็นนะครับว่าในแต่ละ part ของครูวิทยหนังสือทั้งเล่มเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดถามว่าทำไมไม่มีภาษาไทยเลย 1 คืออยากตั้งบอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วตั้งแต่เราเริ่มเรียนมาอยู่แล้วว่า อยากให้เราใช้ภาษาอังกฤษให้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ฉะนั้นในหนังสือที่ประกอบการเรียนเล่มนี้เนี่ยรวมถึงในสไลด์เนื้อหาอะไรทั้งหมดเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดครับ แต่ไม่ต้องกังวลมันไม่ได้ยากขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แปล ค่อยๆทำความเข้าใจ ค่อยๆทำความคุ้นชิน และเมื่อเราเข้าใจคุ้นชินเจอบ่อยๆ เราจะทำข้อสอบเป็นผลดีกับเราทั้งใน part reading และทั้งการนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีเยี่ยมมากขึ้นอีกด้วย ตรงนี้ก็เลยคิดว่าทำเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยดีกว่า เวลาเขียนเป็นภาษาไทยมาเราก็จะแบบมัวแต่ไป concentrate ในส่วนแค่เฉพาะภาษาไทยอย่างเดียวมันอาจจะไม่ effective เท่าที่ควรนั่นเองนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ลองเจาะไปเลยเจาะลึกไปในแต่ละในส่วนของ ET ซึ่งครูพิทายจะจัดเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือแถมพร้อมพิเศษเลยในส่วนของ intensive grammar นะครับ คือเป็นการทบทวน part grammar อยากให้เรียนในส่วนนี้ก่อน เพราะว่าจะเป็นการเจาะพื้นฐานนะครับ แล้วก็การทำความเข้าใจการแปลอย่างถูกต้องถูกวิธี ถ้าเราแปลถูกนะครับ ฟังก็จะรู้เรื่องมากขึ้น อ่านก็จะเข้าใจมากขึ้น แล้วเราก็จะแบบเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ พอ intensive grammar เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะไปเริ่มต้นใน part ที่เป็นlistening นะครับ listening ก็จะเจาะในแต่ละ part เลยว่ามีรูปแบบยังไงจุดเตือนจุดผิดจุดที่แบบข้อสอบชอบหลอกอะไรยังไงตรงไหนนะครับ มีหมดเลยนะครับตั้งแต่เจาะทีละ part เลย part 1 part 2 part 3 part 4นะ part 1 photo part 2 Question response part 3 conversation part 4 talks นะครับ แต่ละอันมีจุดที่เราต้องระวังยังไงนะครับ แล้วก็อีกส่วนนึงก็จะเป็น reading ก็อีก 3 part นะครับ ก็จะมาดูซิว่าเหมือนเดิมเลยเขาต้องการอะไรจากเรา เราต้องเตรียมพร้อมตรงไหน จุดด้อยจุดอ่อน หรือจุดที่ข้อสอบชอบเอามาหลอกเรา หรือจุดที่คนชอบทำข้อสอบผิดอยู่ตรงไหนยังไง ข้อสอบออกประมาณไหนยังไงบ้างนะครับ อีก 3 part เช่นกันนะครับ part 5 ก็จะเป็นincomplete นะฮะ incomplete sentence เนาะแล้วก็จะ part ที่ 6 ก็จะเป็นเหมือนกับแบบ text completion แล้วก็ part 7 เป็น reading comprehension นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันในส่วนของแต่ละ part ได้เลยนะครับ